สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครอยากดูแลคุณไปตลอดชีวิต ใครกันนะที่อยากดูแลคุณไปตลอดชีวิต โอ้โห โอ้โห ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ ชัดๆเลยคือธาตุดิน ส่วนใหญ่แล้วเป็นธาตุดินกันมังกรพฤษภ อืม โดยเฉพาะราศีกันนะ แล้วก็มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เฮ้ยคนนี้อ่ะ เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นคนที่ไว้ใจได้นะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง จริงจังมากๆด้วย ถ้าได้คิด ถ้าได้คิดจริงจังกับใครแล้วก็คือหยุดที่คนนั้นเลย นอกจากว่า นอกจากว่าจะถูกทิ้งหรือว่า <laughs> ถูกหักหลังซะเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอ่ะไม่ไม่ใช่คนที่จะไปหักหลังหรือ ไปทิ้งใคร ถ้าถ้าเขารักใครแล้วอ่ะ ให้หมดใจเลย ให้หมดเลยนะคะ แล้วเขาเป็นคนรักคนยากนะ เขาไม่ใช่คนที่แบบ ใจง่าย <laughs> หรือว่าตกหลุมรักใครง่ายๆนะ คนเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยซ้ำ เหมือนฤาษีที่แบบนานๆทีจะออกจากถ้ำอะค่ะ แล้วพอออกมา พอออกมาปุ๊บ มาเจอคนมากมาย ก็จะมีแค่ คนคนเดียวที่ เขาสนใจ เขาไม่ใช่คนที่สนใจคนนู้นสนใจคนนี้ โอเค คนสวย คนหล่ออะไรอย่างเงี้ย เห็น โอเค รู้สึก รู้สึก รู้ว่า เอ่อ รู้ว่าคนเหล่านั้นหน้าตาดี สวย หล่อ ชอบไหม โอเค ชอบหน้าตา แต่ไม่ได้คิดจะ คบหา ไม่ได้คิดจะเข้าไปคุย ไม่ได้คิดจะทำความรู้จัก เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วย อืม เป็นคนที่มีแฟนยากเหมือนกัน คนเนี้ย แล้วประสบการณ์ในเรื่องของความรักของเขาอ่ะอาจจะน้อย เพราะเขาเป็นคนที่ถ้าคบใครคบนาน อาจจะแบบเคยมีแฟน อืม ไม่มากอะค่ะ ไม่น่าจะเกินสอง ไม่น่าจะเกินสองคน คือหรือไม่ก็แบบคนเดียวเลยอย่างเงี้ย เป็นคนที่ถ้าคบแล้วคบนาน ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆก็คือไม่เลิก อืม แต่ถ้าได้เลิกแล้วก็คือเลิกเลยเหมือนกัน ไม่เอาไม่เอาคืนเหมือนกัน เพราะว่าถ้าจะเลิกอ่ะมันจะต้องมีเหตุผลที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัส ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกัน แล้วถ้าใครมาทำเขาแบบนั้นน่ะ โอเคเขาก็ ไม่ไม่ต้อนรับอีกแล้ว ก็คือจบแล้วก็คือจบเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณ กลัวว่าเขาจะไปคิดถึงแฟนเก่า เขาจะมีเยื่อใยให้กับแฟนเก่าอ่ะคุณไม่ต้องกลัว คนนี้ถ้าจบก็คือจบนะคะ แล้วเขาก็จะโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบัน ถ้าเขาชอบคุณ ถ้าเขารักคุณ นั่นหมายความว่าเขาเลือกคุณ เขาก็จะโฟกัสอยู่ที่คุณ เขาจะไม่สนใจคนอื่น อืม แล้วเป็นคนรักที่ที่น่ารักนะคะ เป็นคนรักที่ใส่ใจดูแล ถึงจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงก็เถอะ แต่เขาอ่ะจะยอมให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขา เมื่อเมื่อวันที่ เขาเปิดใจให้คุณแล้ว เขามั่นใจว่าเป็นคุณที่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาจะดูแลคุณอย่างดีเท่าที่เขาทำได้ อืม แต่ว่า อาจจะแบบไม่ได้มา เอ่อ อยู่กับคุณตลอดเวลา หรือเอาใจมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่อะจะไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆ ไม่ใช่ความรักที่แบบ โทรหาแล้วก็อ้อนๆกันแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย ต้องคุยกันทุกวันมีเง้ามีงอน ไม่ใช่ แต่มันจะเป็นความรักที่คุณสบายใจได้ คุณวางใจได้ มันอาจจะไม่หวือหวา ไม่ได้โลดโผนจนทะยาน <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนัก แต่เป็นความรักที่แบบ สบายอะ สบายใจ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลกับคนคนนี้ อืม ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะวอกแวกไปหาคนอื่น ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนอกใจคุณ เพราะว่า ลำพังตัวเขาเองเนี่ย คนอื่นก็ยากที่จะเจอตัวเขาแล้วอะ คือถ้าเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องออกไปทำธุระนอกบ้าน ไม่ได้ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างจะเก็บตัวนะ อืม เก็บตัว แล้วก็ อย่างที่บอกอะ ยิ่งถ้าเขารักใครแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้สนใจคนอื่นเลย แล้วคนคนนี้อะ เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ดูดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดูดี ถ้าเขาจะเจ้าชู้ก็เจ้าชู้ได้ แต่เขาก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ อืม เป็นคนมีความรู้ บางคนอาจจะทำงานในเชิงของเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นนักวิชาการ เป็นคนที่ให้ความรู้คนอื่น เป็นคนที่มีความรู้ในด้านใดด้านหนึ่งแบบค่อนข้างเชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วยังไงอีก เขาอะชอบคุณมากๆเลยนะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยกล้าจะเข้าไปจีบคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ เขามองว่า คุณ คุณก็ดูดีของคุณอะ คุณก็ดู ดูเลิศอยู่นะ คุณก็ดูแบบน่าจะมีคน นิยมชมชอบ น่าจะ popular อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คุณดูมีความ เป็น The World อะ ดูมีแรงดึงดูดในในด้าน positive อืม คนก็น่าจะอยากเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีคู่แข่งเยอะแหละ ถ้าเขาไปจีบคุณ คุณอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้ <laughs> ใช่ เขาคิดว่า เขามีคู่แข่ง เขามีคู่แข่งแล้วคุณก็แบบเป็นแนวแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ คุณ จะเลือกใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขา แสดงว่าเขาตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่ผู้อ่านบอกแล้วนะว่าเขาอ่ะดูดี เขาดูดีแล้วเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้นะ คุณอาจจะมีตัวเลือกที่แบบดีกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีสายแซบมาเป็นตัวเลือกแล้วเขาอาจจะคิดว่าโอ้ คนนั้นแซบขนาดนั้น คุณอาจจะสนใจ แต่เขาเป็นแนวจืดชืดอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ อืม เขาไม่กล้าจริงๆด้วย <laughs> อันนี้เป็นไพ่ ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว มันเหมือนกันใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อันนี้ อันนี้สิบเหรียญ อันนี้สิบถ้วย เขาอะอยากแบบ เขาจริงจังกับคุณมากนะ คนเนี้ย ก็ตามหัวข้อเลยอะ เขาอยากดูแลคุณไปตลอดชีวิต คุณเห็นเนาะ Ten of Cups เขารักคุณแบบสิบเต็มอะค่ะ สิบถ้วย แล้วก็อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ อยากเป็นสามี อยากเป็นภรรยา อยากมีลูกๆอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่อบอุ่น มีความรัก ดีๆให้กับการดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเขาได้แต่คิดน่ะ คือเขาตัวเขาเองยังไม่กล้า ยังไม่กล้าออกมาจาก จากมุมของเขา บางคนนะ เขาอาจจะยังไม่กล้าเปิดตัวกับคุณ คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หรือคุณอาจจะระแคะระคายแล้วว่า คนเนี้ยแอบชอบคุณ คนเนี้ยแอบมองคุณอยู่ คือเขาแอบมองคุณ แอบมองในที่นี้ ถ้าคุณทำงานในที่เดียวกัน เขาก็ คุณจะเห็นว่า เอ้ย เขามองคุณอยู่บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณหันไปอาจจะสบตากับเขา แล้วเขาก็หลบสายตาคุณ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณแบบอยู่ใกล้ๆกันน่ะ ก็คือเขาจะแอบมองคุณแบบเนี้ย คุณ คุณจะรู้สึกว่า เหมือนหันไปสบตากับคนนี้บ่อยๆ ที่สบตาบ่อยๆ ก็คือเขานั่งมองคุณอยู่ หรือยืนมองคุณอยู่ เขากำลังแอบมองคุณอยู่ แล้วคุณหันไปพอดีก็เลยได้สบตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคุณสบตาเขาก็หันหนี <laughs> ทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม หรือถ้าบางทีบางคนอ่ะ เขาก็อาจจะส่องคุณในโซเชียล คุณอาจจะเห็นว่า คนนี้มาดูสตอรี่คุณบ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีก็มากดไลค์ให้ แต่ก็ไม่เคยคอมเมนต์ ไม่เคยทักอะไรอย่างนี้นะ อืม โอ้ย แล้วคนเนี้ยมันเหมือนเป็นคนที่แบบ อย่างที่ผู้อ่านบอกอะว่าเขาประสบการณ์ความรักค่อนข้างน้อย เขาเก่งเรื่องอื่นนะ เขาเชี่ยวชาญเรื่องอื่น แต่ว่า เรื่องของความรักอะ มัน มันค่อนข้างจะ มีประสบการณ์น้อย ไม่เชี่ยวชาญ ไม่เก่ง แล้วก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง เหมือนเป็นคนไม่กล้า อืม เนี่ยก็เป็น Hermit อะ เป็น Hermit ตั้งแต่ ตั้งแต่ใบแรก เนี่ยเปิดซ้ำก็ยังเจอ Hermit อีก คล้ายๆเป็นแนว introvert ด้วยส่วนหนึ่ง อืม introvert ก็คือแบบ ไม่ค่อยเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือโลกส่วนตัวสูง อืม ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ แต่เขาอะ เขาไม่ได้ว่าเพราะเขาอยากอยู่คนเดียวเขาถึงไม่จีบคุณนะ แต่เขาไม่กล้าจีบคุณ คือด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่เงียบๆของเขา อยู่ในมุมของเขา ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้จีบใคร ไม่ ไม่เคย อืม บางคนก็แทบจะไม่เคยจีบ ความรักก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายถูกจีบก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ เอ่อ ถูกคนเข้ามา มาจีบ มาทำความรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาอ่ะมาชอบคุณก่อน มารู้สึกดีกับคุณ อยากจีบคุณ สนใจคุณ เขาก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ฉลาดทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องของความรัก เออ เก่งไปหมดนะคะ มีความรู้ ให้ความรู้คนอื่นได้ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ แต่พอเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของตัวเองอะ เหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กที่แบบไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่า มีคนประมาณนี้อยู่ในชีวิตคุณไหม ใครเอ่อเอ่อใครเอ่ยที่มาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ หรือใครที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม เหมือนเขามองคุณอยู่บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย ก็ อยากให้รู้ว่าเขาอ่ะมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากนะ เขาอยากดูแลคุณไปตลอดชีวิตเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ